ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้นะครับผมมาเลขนะฮะ Maekawa นะครับผม Maekawa ที่เป็น feature นะที่ใช้ nominating ในการแลกนะครับผมมาเอามาเข้าทีมเล่นอีเวนต์ นะครับผมที่อยากเล่นเจลีกก็เพราะว่าครั้งนี้แหละอีเวนต์50ทองมานะครับผมอีเวนต์50ทองก็ต้องจัดสักหน่อยนะก็ต้องจัดสักหน่อย ตัว3ดาวเนี่ยมีเยอะ4ดาวก็ได้นะเอา3ดาวก่อนแล้วกัน4ดาวรู้สึกว่าเสียดายว่ะ นะเสียดายแต่มันก็มีคนนึงนะที่เป็นทีมของโกเบะนะครับผมนะโอเค โอเค นะมาเอาผู้รักษาประตูนะครับผมนะ Maekawa คนนี้89นะ89ค่าพลังก็ ถึง80ป่ะวะ กระโดดเท่าไหร่ ผู้รักษาประตู79ว่ะ74 7มันก็ไม่ได้เยอะนะ กระโดด80โอเคอยู่นะ โอ้โห skill ไม่มีเลย skill ไม่มีเลยนะครับผมแต่ก็ดีกว่าตัว standard แล้วกันนะอ่ะมาครับผมเนี่ย Maekawa นะครับผม Maekawa นะครับผม Maekawa นะ โอเค เลขไปดีจัดลงทีมนะครับผม4ดาวค่อยว่ากันเอา3ดาวไปก่อน นะ Maekawa โอเคเรียบร้อยนะก็ทำให้อีเวนต์เล่นง่ายขึ้นแหละนะครับผมทำให้เล่นง่ายขึ้น standard เล่นยากมาก จะอัพเวลตันก็เสียดายนะครับผมก็เสียดายเล่นยากเล่นยากมานะเอาลงทีมไปดีนะครับผมเอาลงทีมไปดี นะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อยู่นี่ครับผม นี่อยู่นี่เลยอยู่นี่เลยนะไป ฟึบโอ้โห92นะบูขึ้น3นะครับผมบูขึ้น3สำหรับ Maekawa นะครับผมโอเค นะ โอเค เดี๋ยว นะครับผมโอเคมานะครับผมก็เป็นชุดนี้นะที่ผมใช้เล่นอีเวนต์ไหน50ทองที่เป็นของเจลีกอ่ะนะครับผมก็ บางคนก็ใช้ทีมชนะทิพย์อาทิตย์ชื่ออะไรวะ ลืมอีกแล้ว ลืมแต่เนี่ยวิเซลโกเบนะครับผมวิเซลโกเบนะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.